สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงทานเจกันนะคะ พี่การก็แนะนำอาหารเจเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเป็นแกงมะระเจนะคะ พี่การได้จัดเตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อน แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองทำดู ก็มีนะคะ มะระจีนค่ะ พี่การได้ล้างแล้วก็ซอยละเอียดละเอียดอันนี้พี่การต้องขยำด้วยเกลือป่นด้วยนะคะ เพื่อนๆสัก 2-3 รอบค่ะ เราซอยบางๆนะก็ใช้ประมาณ 1-2 ลูกนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นโปรตีนเกษตรแช่น้ำแล้วก็ซอยนะคะ หั่นเล็กๆบางๆแล้วก็เป็นกะทินะคะกะทิพี่การใช้กะทิ1กิโลนะคะ เป็นกะทิสำเร็จรูป แล้วก็เป็น ใบมะกรูดฉีกก็ประมาณสัก 5-10 ใบนะ อันนี้เป็นพริกแกงคั่วเจนะคะ ประมาณสัก2ขีด ซีอิ๊วขาวนะคะประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ และน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกสีแดงซอยนะคะพริกอ่อนนะคะประมาณสัก 2-3 เม็ดนะคะ แล้วก็ใช้ไอ้นี้พี่การจะใช้เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมของฟ้าไทยนะคะ ตามด้วยนะคะ เป็น เห็ดหอมแช่น้ำนะคะพี่การใช้ 2-3 ดอกซอยเรียบร้อยแล้ว เราแช่น้ำนิ่มๆ อันนี้พี่การก็เอากะทิเป็นบางส่วนนะคะ เหลือไว้สักประมาณสัก2ขีด อันนี้พี่การก็จะเอามาเคี่ยวก่อน เอากระทะตั้งไฟเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราเอาเห็ดหอมที่เราแช่น้ำแล้วก็ซอยไว้เนี่ยค่ะ ลงผัดให้สุกหอมก่อนนะคะ เราจัดการผัดเจ้าเห็ดหอมให้สุกนะคะ เมื่อมีกลิ่นหอมๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงคั่วนะคะ ลงไปผัดให้สุกหอมต่อได้เลยค่ะ วันนี้พี่กันจะใช้เป็นรสที่ค่อนข้างเผ็ดสักนิดนึง เพื่อนๆสามารถลดพริกแกงคั่วได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเผ็ด เสร็จแล้วนะคะ เราเอากะทิสำเร็จรูปส่วนที่เหลือนะคะ ที่พี่การได้แบ่งไว้เนี่ย ลงผัด กับ พริกแกงคั่วค่ะ ให้หอมๆนะคะ อันนี้พี่การเหลือแบ่งไว้นะคะสำหรับจะมาผัดกับพริกแกงค่ะ การเหลือไว้สักประมาณ200กรัม ผัดให้สุกหอมเลยค่ะ ส่วนในหม้อที่พี่การก็เคี่ยวไว้เรียบร้อยแล้ว เราต้องเคี่ยวกะทินะคะให้สุกแล้วก็ให้ใช้เวลานานสักนิดนึง กับข้าวของเราจะได้ไม่บูดแล้วก็ไม่เสียง่ายค่ะ เมื่อเราผัดนะคะเห็ดหอมนะคะกับ พริกแกงคั่วสุกหอมแล้วเนี่ยเราก็ใส่โปรตีนเกษตรของเราที่เราซอยไว้แช่น้ำเรียบร้อยเนี่ย ผัดต่อเลยค่ะ อันนี้จะใช้เป็นเต้าหู้ก็ได้นะคะเป็นฟองเต้าหู้ก็ได้ หรือว่าเป็นเต้าหู้แล้วเราเอามาปั่นก็ได้เช่นกันค่ะ ทำเป็นเนื้อสัตว์นะคะเปรียบเสมือนเนื้อสัตว์ อันนี้กะทิที่เราเคี่ยวเรียบร้อยแล้ว เราผัดเครื่องแกง กับโปรตีนเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่หม้อค่ะ อันนี้พี่การตัดคลิปมาให้นะคะจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ เอาฝาปิดซะก่อนพอเดือดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่เจ้ามะระลงไปค่ะ มะระนี่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะซอยเสร็จแล้วเนี่ยขยำด้วยเกลือสัก 2-3 รอบนะ เพื่อเขาจะลดความขมแต่ถ้าเพื่อนๆชอบขมก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ได้สดๆเลย แล้วก็ใส่เลยค่ะซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยนะคะเกลือป่นค่ะ อันนี้พี่การแทนน้ำปลาเพราะว่าช่วงนี้เป็นทุ่งทานเจเราไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะใส่เลยค่ะน้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสเห็ดหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ คนคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ ชิมรสก่อนเอารสที่เราชอบสามารถเพิ่มหรือลดปริมาณได้นะคะปิดฝาให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกอ่อนนะคะ จะเป็นสีเขียวแดงก็ได้เลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆในครัวมีอะไรก็ใส่ได้แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกของเรา คนนะคะให้ใบมะกรูดเขาเข้ากับเครื่องแกงแล้วก็จะได้มีกลิ่นหอม น่าทานไหมคะเพื่อนๆนี่จัดเลยหม้อใหญ่ๆ สามารถแจกเพื่อนข้างบ้านได้เลยเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้จะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ทานเจก็ได้บุญด้วยอิ่มท้องด้วยเป็นไงคะ ไปฝากเพื่อนๆก็ได้ด้วยนะคะวันนี้พี่การทำหม้อใหญ่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะแกงมะระเจของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ